ในการลุกขึ้นมาประท้วงหรือการจัดแฟลชม็อบของ นักศึกษานักเรียนทั้งแต่ชั้น มัธยม ต้นมัธยมปลายจนถึงมหาวิทยาลัยเนี่ย หลายๆคนก็ มองว่า มัน เป็นความโง่เป็นความไม่ฉลาดของเด็ก หลายๆคนก็บอกว่าเด็กถูกล้างสมอง บางคนก็ บอกว่า มัน เป็นสิทธิเป็นสิ่งที่เขาควรจะทำ ซึ่ง ผมเองไม่ใช่คนที่สนใจเรื่องการเมืองไม่มีความรู้เรื่องการเมืองเท่าไหร่เลย ผมก็ไม่ได้มองในเรื่องการเมืองแต่สิ่งที่ผมมองก็คือผมเห็นว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้ สาเหตุจริงๆก็คือระบบการศึกษา ระบบการศึกษาที่ ไม่มีประโยชน์ ระบบการศึกษาที่เต็มไปด้วยการกดขี่ข่มเหง ระบบการศึกษาที่ ฝึก ให้คนเชื่อฟัง และทำตามห้ามคิดต่าง เพื่ออะไรเพื่อที่จะฝึกคนธรรมดานี่ให้เป็นทาสที่ดี ระบบการศึกษาก็เลยกลายเป็นโรงงานฝึกทาส แต่คนทุกคนเกิดมาเสรี คนทุกคนต้องการอิสรภาพคนทุกคนต้องการที่จะเป็นตัวของตัวเอง เด็กทุกคนเกิดมาอยากจะเรียนรู้อยากจะ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ อยากจะแสวงหาในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่ระบบการศึกษาไม่เปิดโอกาสตรงนั้นให้เขา ตั้งแต่ ครอบครัวเป็นต้นไป ครอบครัวคือจุดแรก ที่สอนถึง ความรุนแรงสอนถึงความเป็นเผด็จการในครอบครัว เด็ก ถูกพรากออกจากข้อแม่ตั้งแต่อายุสองปี เพื่อที่จะเอาไปเข้าสถานอนุบาล โรงเรียนสถานเลี้ยงเด็กแล้วก็ เข้าโรงเรียนประถม ตรงนั้นไม่ใช่ที่ที่เด็กจะอยู่สถานการศึกษาทั้งหลายที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ มันไม่ต่างอะไรกับโรงงานฝึกทาส ฝึกคนดีๆให้เป็นทาส เป้าหมายของการศึกษา ที่มีอยู่ในปัจจุบันก็คือเน้นที่การให้เชื่อฟังและทำตามห้ามคิดต่าง ฉะนั้นเด็กจำนวนมากจึงถูกบังคับให้เข้าถูสู่โรงงานผลิตทาส เข้าไปในนั้นปุ๊บทุกคนต้องทำเหมือนกันแต่งตัวเหมือนกันตัดผมเหมือนกันทำข้อสอบเหมือนกัน ใครคิดต่างมีโทษ มีการลงโทษ แค่ตัดผม ตามที่เขาจินตนาการ เขาก็จะถูกลงโทษแล้ว ฉะนั้นชีวิตในโรงเรียนจึงไม่มีคำว่าอิสรภาพ ไม่มีคำว่าความสุข ไม่มีคำว่า ความรักความเอื้อเฟื้อ ในโรงเรียนจึงเต็มไปด้วย การบีบคั้นที่ให้แต่ละคนต้องแข่งกันแข่งกัน แต่งตัวก็ต้องแข่งกัน ทำข้อสอบก็ต้องแข่งกัน ทำอะไรแข่งกันหมด กีฬาก็แข่งกัน ร้องเพลงก็แข่งกัน ทุกอย่างแข่งกันหมดเลย บรรยากาศของสถานการศึกษาจึงเต็มไปด้วยความเครียด เด็กจำนวนมาก เติบโตขึ้นมาเนี่ยอยู่ในระบบเนี่ย เติบโตขึ้นมากับความเครียดความกุ้มตั้งแต่เด็ก ซึ่งธรรมชาติของเด็ก มันต้องสนุก ต้องมีอิสระ อยากเล่นได้เล่น อยากกินได้กิน อยากทำได้ทำ แต่วันนี้เด็กไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำเลย ต้องทำตามสิ่งที่พ่อแม่อยากให้ทำ พอออกจากบ้านไปก็ต้องทำตามสิ่งที่โรงเรียนอยากให้ทำ ทำนั้นไม่ได้ ห้ามนั่น อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็ห้าม อันนี้ไม่ได้ อันนี้ก็ห้าม ความกดขี่ กดทับตรงนี้ มันทับถมมายาวนานมาก เป็นเวลาหลายปีตั้งแต่เกิดมาจนถึง มหาวิทยาลัยก็ยังอยู่ในระดับเดิม แล้ววันนี้ มันอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย ฟางเส้นสุดท้ายบนหลังอูฐที่ทำให้เขาทนไม่ได้ มันก็เลยระเบิดขึ้นมา ระเบิดขึ้นมาเพื่อกบฏ เพื่อปฏิเสธ ชีวิตที่ย่ำแย่ ไร้สาระ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ชีวิตไม่ได้เป็นชีวิต ชีวิตมีแต่การทำตามที่คนอื่นสั่งมาตลอด เขาอาจจะ ไม่สามารถที่จะ อธิบายตรงนี้ได้ เขาก็เลยพูดว่า เขาต้องการประชาธิปไตย เขาต้องการความเท่าเทียม เขาต้องการอิสระ เขาต้องการคิดถึงสิทธิส่วนบุคคล แต่เนื้อหาทั้งหมดมันก็คือ เกิดจากการกดทับกดขี่มายาวนานของระบบการศึกษา และระบบการศึกษาไม่ได้สอนให้คนเป็นคน ไม่ได้สอนให้คนมีเหตุผล ไม่ได้สอนให้คน ยืนอยู่บนความถูกต้องและเป็นธรรม มีแต่ความช่อฉน มีแต่สิ่งที่ตรงกันข้าม ในขณะที่เราสอนว่าเด็กต้องเป็นคนดีนะต้องเคารพ ต่อผู้ใหญ่ต้องเป็นคนมีระเบียบเรียบร้อยต้องเป็นคนดีมีศีลธรรม ในขณะที่สอนเด็กอยู่เนี่ยผู้ใหญ่ก็ทุจริตคอร์รัปชัน ด่าทอกันไล่ตีกันในรัฐสภา ผู้ใหญ่ ทำตัวเหมือนสัตว์ป่า ที่ไม่มีอารยธรรมอะไรเลย เป็นเปรตที่หิวโหยที่แย่งชิงกันอยู่ในรัฐสภาตลอดเวลา แล้วก็หันหน้ามาสอนเด็กว่าต้องเป็นคนดีนะลูกต้องทำดีนะลูก อันนี้คือ สิ่งที่คนรุ่นใหม่รับไม่ได้ และเราก็ไป พอเด็กลุกขึ้นมา ถามหาความถูกต้องเป็นธรรม เราก็ประณามเด็กว่าเด็กมันโง่เด็กมันไม่มีสมองเด็กมันถูกล้างสมอง จริงๆแล้ว ผู้ใหญ่ คือปัญหาเด็กไม่ได้มีปัญหานะ อันนี้คือภาพที่ผมเห็นว่า เด็กหรือคนรุ่นใหม่เขาไม่ได้มีปัญหา แต่ผู้ใหญ่ต่างหากที่ไม่มีปัญหา ที่ผู้ใหญ่ต่างหากที่มีปัญหา ผู้ใหญ่มีปัญหาเพราะผู้ใหญ่ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ในขณะที่สอนให้เด็กเป็นคนดีมีคุณธรรมแต่ตรงกันข้ามผู้ใหญ่ทำไมต้องทุจริตคอร์รัปชัน ผู้ใหญ่ทำไมต้อง สร้างแต่ความรุนแรงในสังคม ผู้ใหญ่อธิบายไหม ผู้ใหญ่ไม่ได้อธิบาย มีแต่เล่นคำปลิ้นปล้อนไปเรื่อยๆ ฉะนั้นการแก้ปัญหาในปัจจุบันเราไม่ได้แก้ปัญหาเลยแต่เราสร้างปัญหามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เหตุการณ์นี้ เป็นสิ่งที่ บอกว่า เด็กลุกขึ้นมาปฏิวัติกับวิถีชีวิต ที่ห่วยแตกที่เป็นอยู่ ทำไมต้องให้เขาเรียน เกือบยี่สิบปี ทำไมเขาไปนั่งต้องไปนั่งเรียนวิชาที่เขาเบื่อที่สุด ทำไมต้องให้เขาไปสอบ ด้วยความเครียดความกลุ้มในเมื่อเขาไม่อยากจะสอบ สอบแล้วได้อะไรอ่ะ ทำไมเขาไม่ได้ฝึกที่จะเป็นคนทำไมเขาไม่ได้ฝึกที่จะได้ทำสิ่งที่เขาอยากทำทำไมเขาไม่ได้พัฒนาตัวเขาเอง ในทางที่เขาอยากเป็น แต่ ระบบการศึกษากลับมุ่งเน้นที่จะให้เขาเชื่อฟังและทำตามห้ามคิดต่าง นี่คือ สาเหตุ ของการลุกขึ้นมาของนักศึกษาในวันนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้น ในวันนี้แต่เหตุการณ์นี้คือสิ่งที่มาเตือนเราว่าระบบที่มีอยู่เนี่ยมันล้มเหลวแล้ว ระบบการศึกษาที่มีอยู่เนี่ยมันล้มเหลวมันล้าหลังมันใช้ไม่ได้ เราเอาคนไปฝึก เพื่อให้เป็นแรงงานราคาถูก เราไม่ได้พัฒนาคนให้เป็นคน แต่ลึกๆแล้วคนอยากเป็นคนคนไม่ได้อยากเป็นทาสที่ดีคนไม่ได้อยากเป็นหุ่นยนต์ การแก้ปัญหาในวันนี้ เราจะต้องกลับมาฟังเด็ก ผู้ใหญ่จะต้องแก้ปัญหาไม่ใช่เด็กแก้ปัญหา เพราะว่าเด็กไม่ได้มีปัญหา เขาอยากรู้อยากเห็นเขาเรียกร้องที่จะได้คำอธิบายในสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำ แต่ผู้ใหญ่ไม่กล้าอธิบาย หรืออธิบายแบบงูงูปลาปลาอธิบายแบบ ขอไปที เล่นกับคำไปเรื่อยๆ เด็กยอมรับไม่ได้ครับ ทำไมเด็กต้องเป็นอย่างนี้เด็กเป็นอย่างนี้เพราะว่าเด็กส่วนนี้คือเด็กที่ออกจาก ระบบการเรียนการสอนปกติของโรงเรียน เด็กเหล่านี้ไม่อยากนั่งเรียนคณิตศาสตร์ไม่อยากนั่งเรียนภาษาไทยไม่อยากนั่งเรียนประวัติศาสตร์ เขาเบื่อ เพราะหลายๆอย่าง มันไร้สาระมาก เขาก็เลยออกไปเรียนในโลกออนไลน์ พอเขาไปเรียนในโลกออนไลน์เขาจึงได้เห็นว่าโลกนี้มันกว้างเขาจึงได้เห็นว่า นอกกะลาเนี่ย มันมีอะไรที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก นอกกะลาของโรงเรียนเนี่ย นอกกะลาของระบบการศึกษาเนี่ยมันยิ่งใหญ่ไพศาลมากและเขาจะต้องไปอยู่ในโลกที่ยิ่งใหญ่ไพศาลนั้น ฉะนั้นการที่จะอยู่ในโลกที่ยิ่งใหญ่นั้นเขาจะต้อง เป็นคนฉลาด เป็นคนมีเหตุผลเป็นคนที่ค้นคว้าเป็นคนที่หาเหตุ หาผลแล้วก็มีจินตนาการสร้างจินตนาการเขาจึงจะอยู่ได้ แต่ผู้ใหญ่มองไม่ตามไม่ทัน ผู้ใหญ่ยังคิดว่าเขาจะต้องอยู่เหมือนเดิม ก็เลย ตำหนิเด็ก ฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นในการประท้วงอะไรต่างๆของเด็กวัยรุ่นทุกวันเนี่ย จริงๆแล้วคือปัญหาของผู้ใหญ่ เพราะผู้ใหญ่ ไม่มีเหตุผลผู้ใหญ่เป็นอันธพาล ผู้ใหญ่จะต้องอธิบาย ผู้ใหญ่รุ่นใหม่จะต้อง เรียนรู้มากกว่านี้ ต้องเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ผู้ใหญ่รุ่นใหม่จะต้องรับรู้ว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะอยู่เหมือนเดิมได้แล้ว ผู้ใหญ่จะต้องมีเหตุผลไม่ใช่ใช้อารมณ์ ผู้ใหญ่จะต้องคิดถึง กฎเกณฑ์กฎระเบียบ ความถูกต้องและเป็นธรรมมากขึ้นไม่ใช่เอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวมาเป็นเครื่องมือเล่นเกมกับเด็ก อันนี้คือ สิ่งที่ ผมมอง การลุกขึ้นมาของ นักเรียนนักศึกษาในครั้งนี้ มันสะท้อนถึงรากเหง้าของปัญหาที่ใหญ่โตมาก การแก้ปัญหาตรงนี้ จะต้องเริ่มจากผู้ใหญ่เป็นจำนวนมาก เริ่มแรกจากครอบครัว ที่จะต้องเข้าใจเด็ก เข้าใจเด็กไม่ยัดเยียดความฝันของตัวเองให้เด็ก อันนี้เป็นการแก้ปัญหาขั้นแรก ครอบครัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง จะต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ จะต้อง เข้าใจเด็กมากขึ้น ให้อิสรภาพให้เสรีภาพและเคารพ เด็กมากขึ้นฟัง ฟังเด็กด้วยความเคารพมากขึ้น แล้วเราจะเข้าใจเขา การที่เรายังคิดว่าเด็ก มันยังเป็นเด็กมันไม่รู้อะไรหรอกนี่ความคิดที่น่ากลัวที่สุด นี่คือความคิดที่อันตรายที่สุด และ นอกจากครอบครัวไปแล้วในระดับของรัฐบาลเนี่ย ก็จำเป็นจะต้อง ฟังเด็กมากขึ้น รัฐบาลจะต้อง เรียนรู้ว่าโลกมันเปลี่ยนไปมากแล้ว โลกเปลี่ยนไปแต่ตัวเองไม่เปลี่ยนยังใช้เกมเก่าๆในการแย่งชิงผลประโยชน์กันอยู่เนี่ย เด็กมันไปไกลกว่านั้นแล้ว ฉะนั้น ผู้ใหญ่ จะต้องเปลี่ยนแปลง ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาของเด็กแต่มันเป็นปัญหาของผู้ใหญ่ การแก้ปัญหาครั้งนี้จึงไม่ใช่แก้ที่เด็ก ผู้ใหญ่จะต้องเปลี่ยนวิธีคิด เท่านั้นจึงจะแก้ไขปัญหานี้ได้ ถึงแม้ว่าจะทำให้เขาสยบยอมหรือเงียบลงในวันนี้ได้แต่มันจะไม่มีวันจบ มันจะไม่มีวันจบเพราะ รากเหง้าของปัญหาคือการบีบคั้นกดทับกดขี่ที่ยาวนานตลอดชีวิตของเด็กรุ่นใหม่ ถ้าเราไม่มองตรงนี้ ผมไม่เห็นช่องทางที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้เลย อันนี้เป็น ภาพที่ผมมองเห็น ไม่ได้มองในแง่ของการเมืองไม่ได้แง่มองในแง่ของการ ต่อสู้กันในเชิง การเมืองเลย แต่มอง ในสายตาของชาวบ้านคนหนึ่ง ที่สังเกตมายาวนานก็เริ่มเห็นแบบนี้ ก็เลยอยากจะ ชวนให้พวกเราได้คิดกันว่า เราไม่ควรประณามเด็ก เราไม่ควรจะไปตำหนิติเตียนเด็กแต่เราควรจะกลับมาดูที่ตัวเองว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ สิ่งที่เราทำเนี่ยมันสมควรไหมที่เด็กจะด่า อันนี้คือสิ่งที่เราต้องกลับมาคิดครับ ผมคิดว่าเด็กไม่ใช่คนโง่ เด็ก ทุกคน มีความฉลาดยิ่งเด็กในปัจจุบันเนี่ย มันสามารถออกนอกระบบการศึกษาได้ทั้งๆที่เขาอยู่ในโรงเรียน เขาจึงได้เห็นโลกกว้างเขาจึงได้ทะลุออกมาแบบนี้ เพราะการศึกษานอกระบบนั่นเองจึงทำให้เขารู้จักตั้งคำถามรู้จักวิเคราะห์วิจารณ์ รู้จักคิดและจินตนาการ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ระบบการศึกษาปกปิดและก็กด ทับเขาไว้ตลอดเวลา ระบบการศึกษาไม่เคยส่งเสริมให้เด็ก คิดวิเคราะห์วิจารณ์หรือสร้างสรรค์ ไม่ส่งเสริมให้เขา เป็นตัวของตัวเอง สังเกตได้จากข้อสอบทั้งหมด ให้เลือกแค่กขคง ไม่สามารถที่จะเลือกอย่างอื่นได้ นั่นคือการสูญเสียอิสรภาพ เบื้องต้นที่สุดในชีวิตของโรงเรียน ทำไมต้องเลือกกขคง ทำไมต้องสอบ มันน่าเบื่อมาก และมันก็ไม่ได้วัดผลอะไรเลยการสอบไม่ได้วัดผลอะไรเลย มันไม่ได้บอกว่าเด็กประสบผลสำเร็จหรือเก่งนะการสอบ เป็นแค่ ความเชื่อลมๆแล้งๆว่าข้อสอบนี้จะวัดความสามารถของเด็ก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ คนที่สอบตกกลับเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตเยอะแยะเลย คนที่เรียนเก่งที่สุดคือแรงงานราคาถูกคนหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วทำไม เราต้องทำให้ชีวิตชีวิตหนึ่งเกิดมาเครียดกลุ้ม ไม่มีความสุขจนบางคนต้องเป็นโรคจิตโรคประสาทจนบางคนต้อง ถึงกับ ทำร้ายตัวเองทำร้ายชีวิตตัวเอง จนหลายคนกลายเป็นคนที่เลื่อนลอยไม่มีเป้าหมายในชีวิต จบออกมาแล้วไม่รู้ว่าชอบอะไรไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร แล้ววันนี้เรายังคิดที่จะรักษาระบบการศึกษาอย่างนี้อีกต่อไปเหรอ เพื่ออะไรกัน นี่คือสิ่งที่อยากจะชวนให้เราคิดว่าเรามีสิทธิ์ที่จะ สร้างระบบการศึกษาแนวใหม่ที่จะทำให้คน เรียนรู้ที่จะเป็นตัวของตัวเอง พัฒนาจินตนาการของตัวเองหล่อเลี้ยงจินตนาการของตัวเองให้มันเติบโตก้าวหน้าไปได้เรื่อยๆ เราจะมา กดขี่กดทับจินตนาการเพื่อให้เด็กมึนซึม เพื่อให้เขาเป็นแรงงานราคาถูกไปรับใช้ระบบธุรกิจ ที่กำลังจะล่มสลาย อย่างปัจจุบันนี้เหรอ ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนครับ ถึงเวลาที่จะต้องปฏิวัติ ระบบการศึกษาทั้งหมด การยุบกระทรวงศึกษาอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะมันไร้สาระ มันเป็นเปรตที่กินเงินเยอะที่สุดกินเยอะแต่ไม่มีประสิทธิภาพอะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยแต่ทำลายมากกว่า ฉะนั้น ถึงเวลา ที่จะต้องปฏิวัติแล้ว ต้องเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษามันเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตคนมากที่สุดเป็นสิ่งที่ทำลายชาติทำลายสังคมทำลายทุกอย่างคือระบบการศึกษาในปัจจุบัน เราจะต้องออกแบบระบบการศึกษาใหม่ที่ตอบสนองต่อคนมากกว่านี้ ช่วยให้คนมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ช่วยให้คนพึ่งตนเองได้มากกว่านี้ช่วยให้คนเป็นอิสระได้มากกว่านี้ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ ลูกหลานรุ่นต่อๆไปจะต้องเอาเวลาถึงเกือบยี่สิบปีมาทิ้งไปกับการเรียนที่ไม่ได้อะไร ฝาก ให้ทุกคนช่วยคิดครับว่าเราจะ ทนอยู่กับระบบนี้ต่อไปหรือ เราจะเปลี่ยนแปลงเพื่อให้มันง่ายขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีความสนุกสนานมากขึ้น มีความเพลิดเพลินมากขึ้น